เราตายไปแล้วอ่ะเออแล้วเราจะได้เกิดใหม่จริงเหรอเออ
เออ เออ เออเนี่ยพูดเรื่องตายเดี๋ยวแม่งก็ยอดวิวแม่งไม่เกิน10 <laughs> ไม่มีคนดูไอ้เหี้ย
ซึ่ง อ่า <laughs> เออ เออ เออซึ่งนอมของคนรุ่นเก่าเงี้ยเออมันก็จะกลายเป็นแบบว่าเออ
เออ อืม
ตายแล้วต้องเกิดใหม่อย่างเงี้ยเออใช่ไหม
เอออืมเออจริงแทนที่แบบบางทีแบบเออนะตายแล้วคือจบอ่ะ
ใช่ตายแล้ว
เออเลยนะเออ
เรามันก็หมดแล้วไงมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วไงเออ
อืมเออเออ
ไม่เหลือมันก็ มันสูญสิ้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืมเออ
แล้วพอคนรุ่นเก่าบอกว่า อ่ะตายไปแล้วจะได้เกิดใหม่อ่ะจะเกิดเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่ปุ๊บอ่ะแล้วในแง่ของวิทยาศาสตร์แล้วมันจะมีคำตอบไหมอย่างเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้มันคิด
เออ เออ
เออ
อืม
มันเป็นการที่ฝังหัวกันมาว่าเออแล้วตายไปนู่นนั่นนี่เออต้องทำนั้นนั่นนี่นี่นะแทนที่ว่า
อืมอืม เออ
จะใช้ชีวิตกับปัจจุบันใช่ป่ะเออ
อ่าเออเออเออ
จะใช้ชีวิตกับปัจจุบันใช้ชีวิตเดียวที่มีอยู่อ่า
อืม เออเออ
กลับกลายเป็นแบบว่าต้องพึ่งบุญญาวาสนากรรมระลึกชาติ
อืม <chuckles>
เออต้องคิดว่าเออชาติหน้าจะได้เกิดมาเป็นคนไหมหรือว่าตายไปจะขึ้นนรกสวรรค์ไหมเอ้ยสำหรับเด็กสมัยนี้มันมองว่า
เออ เออ
มันเป็นนิยายทางธรรมเปล่าเป็นนิยายป่ะใช่ป่ะ
เออเออเออ
เออเพราะว่ามันจับต้องไม่ได้เนี่ยเออคนมันก็เลยถอยห่างจากตรงนี้เยอะขึ้นแล้วก็
อืมเออ อืม
เจนของคนอ่ะก็เริ่มห่างกันมากขึ้น
อืม อืม
เพราะว่าเจนเก่า
อืม
เจนเก่า
อืมแต่ทางเจนเก่ายังไม่เข้าใจ
ก็จะยึด ก็เขายังไม่คิดเป็นวิทยาศาสตร์ไง
คือ อย่าง คืออย่างเจนอย่างเราอ่ะยังพอปรับให้เข้ากับรุ่นใหม่ได้กลางๆเออเลยนะแต่อย่างพวกเจนที่เก่าเนี่ยแบบบางคนแบบ
อืมอ่า เรากลางๆเรากลางๆเรา ไม่ได้นะ
แม่งแบบดักดานอ่ะเออแม่งแบบมึงก็ดื้อด้านดักดานแบบเออ
อ่า ไม่ได้นะต้องเข้าวัดนะต้องทำบุญนะอ่าแล้วเด็กเด็กมันก็บอกว่าเอ้าทำทำไมอ่ะเออวันวันหนึ่งฉันก็ใช้ชีวิตแม่งลำบากแม่งก็
เอออะไรเอออะไรเงี้ย เออ อืม
เวลาแทบไม่มีอยู่แล้วเออฉันต้องไปเสียเวลาทำตรงนั้นทำไมมันเพื่ออะไรอ่ะก็เพื่อจะได้บุญนะเพื่อจะขึ้นสวรรค์นะเออแล้วถ้าไม่ได้มีนรกอ่ะมันปรัชญาเชิงทางธรรมก็ศึกษาทางธรรมกันไปแต่ว่า
อืม เออ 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 อืม อืมเออ
อย่ามีเชิงพิธีกรรมเข้ามาเกี่ยวสิเออเด็กเด็กสมัยนี้มันต่อต้านแค่ว่าทำไมต้องมีพิธีการพิธีกรรม
อืมเออ อ่าใช่เออ
อ่า